Welcome to aprilalis Channel อ่านนิยายออนไลน์กับ aprilalis โปรดกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ นิยายเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ ถูกแต่งขึ้นภายใต้จักรวาลสมมุติ cakeverse มีการใช้คำพูดไม่สุภาพเพื่ออรรถรส และตัวละครบางตัวอาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ อ่านและเขียนโดย aprilalis ตอนที่ 1 รถยนต์ซีดานสีดำคลับ จอดสนิทบริเวณลานจอดรถ เมื่อเจ้าของร่างสมส่วนหลังพวงมาลัยหนัง ขับมาถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย พีคดับเครื่องยานพาหนะคู่ใจที่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ทว่าอะไรบางอย่างในหัวทำให้เขาตัดสินใจนั่งนิ่งอยู่ภายในห้องโดยสารต่ออีกหลายนาที ชายหนุ่มวัย 31 ปี ทิ้งศีรษะพิงเบาะคนขับอย่างหมดเรี่ยวแรง พลางคิดทบทวนสิ่งที่รบกวนจิตใจของเขาในระยะนี้หลายต่อหลายตลบ แต่หลังจากนึกได้ว่า คงมีใครบางคนกำลังรอการปรากฏตัวของเขาอยู่ ทำให้ชายหนุ่มจำต้องเรียกขวัญและกำลังใจของตัวเองให้กลับคืนมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พีคเช็คสภาพใบหน้าในกระจกบานพับอีกครั้ง เส้นผมสีน้ำตาลอ่อนถูกจัดทรงอย่างดี เผยให้เห็นหน้าผากเสริมให้เจ้าตัวดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบ รวมถึงรอยยิ้มเล็กๆ ผุดข้างริมฝีปากบางจนเห็นรอยบุ๋มที่ใครต่อใครก็ชื่นชอบ เพื่อกลับไปเป็นพีคคนเดิมอย่างที่เป็นมาตลอด ในที่สุดชายหนุ่มก็ก้าวลงจากรถ และมุ่งหน้าสู่อาคารสูงที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า ภายใต้อากาศร้อนจัด พร้อมกับแว่นกันแดดอันใหญ่ที่รับกันดีกับจมูกโด่งได้รูป พีคได้แต่หวังว่าการมาเปิดหูเปิดตานอกบ้านวันนี้ จะคลายความกังวลของเขาได้บ้าง มึงเป็นไร เสียงเรียกของเพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ภายในคาเฟ่แห่งหนึ่งไม่ไกลจากย่านธุรกิจใจกลางเมือง ดึงสติของพีคที่กำลังตกอยู่ในภวังค์ของตัวเอง เพราะเห็นว่าจู่ๆเพื่อนซี้ที่อุตส่าห์แวะมาหาถึงที่ทำงาน แถมยังชวนออกมาหาอะไรทานยามบ่ายดูเซื่องซึมผิดปกติ ทั้งที่คนคนนี้มักจะพูดจ้ออย่างเต็มที่ทุกครั้งที่ได้ออกมาพบกันเสมอ ความจริงทีแรกอีกคนก็ร่าเริงดีอยู่หรอก แต่ไปไปมามาคนที่หัวเราะคิกคักให้กับเรื่องตลกของเขา กลับดูคล้ายจะชัตดาวน์ตัวเองไปเสียอย่างนั้น และถ้าเขาเดาไม่ผิด เรื่องโปกฮาของเขาคงไม่เข้าหูอีกฝ่ายมาหลายนาทีแล้ว ฮะ เปล่า ไม่ได้เป็นไร คนถูกทักทำหน้าเหลอหลา ก่อนเอื้อมหยิบไอซ์คาปูชิโน่บนโต๊ะขึ้นมาดื่มแก้เก้อ ทว่าพฤติกรรมแปลกๆและคำตอบที่ไม่ได้ไปในทางเดียวกันเมื่อครู่ ไม่ได้ทำให้เจ้าของคำถามรู้สึกสบายใจ และยอมปล่อยผ่านโดยไม่ซักไซ้อะไรต่อไปง่ายๆตามที่พีคคาดหวัง เชื่อก็แย่ มึงนั่งเหม่อจนกูนึกว่าวิญญาณออกจากร่างไปละ พีคถลึงตาใส่เพื่อนทีหนึ่งให้กับคำพูดประชดประชัน ชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีสันสดใส และกางเกงยีนขาดเข่าเข้ารูปลอบถอนหายใจกับตัวเอง เพราะดูเหมือนว่าเพื่อนสนิทของเขาจะมีสัญชาตญาณในการจับความผิดปกติรอบตัวได้ดีเช่นเคย จริงสินะ หมอนี่เป็นนักข่าวดีเด่นเบอร์ต้นๆของสำนักข่าว News It เลยนี่นา เลิกถามเรื่องกูดีกว่า เอาเรื่องมึงเหอะ นี่มึงแอบคุยกับใครแล้วไม่บอกกูใช่ไหม พีคบอกปัด ก่อนถามกลับคู่สนทนาไปด้วยสีหน้าคาดโทษ ทำเอาคนที่ตั้งท่าหยิบอเมริกาโน่ขึ้นมาจิบ รีบวางแก้วแทบไม่ทันด้วยความตกใจ มึงอย่าบ้า กูจะเอาเวลาที่ไหนไปคุย ทำงานงกงกงกอยู่ทุกวันเนี่ย ถ้าไม่ได้แอบคุยกับใคร แล้วทำไมถึงเทนัดกูอีกแล้ว พีคหมายถึงนัดทานมื้อเย็นที่เขาชวนอีกคนไว้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อน แต่จู่ๆก็ถูกไอ้ตัวดีปฏิเสธโดยไม่บอกเหตุผลเสียอย่างนั้น แบบนี้จะคิดเป็นอื่นได้ยังไง นอกจากเพื่อนซี้ของเขาแอบมีแฟนหรือมีนัดเดทกับใครโดยไม่บอกไม่กล่าว น้องในทีมกูจะไปธุระ กูก็เลยต้องสแตนบายแทน จริงอะ เออ อย่าบ่นมากได้ไหม มึงก็รู้ว่างานกูมันไม่เป็นเวลา มีอะไรด่วนขึ้นมา กูก็ต้องออกภาคสนาม แล้วถ้าเกิดรับนัดมึงแล้วไปไม่ได้ วันนั้นมึงก็จะยิ่งงอแงกว่าเดิม พีคเผลอทำปากคว่ำเล็กน้อย ทำเอาคู่สนทนาหัวเราะออกมาเบาๆให้กับภาพนั้น อีกคนมักมีบุคลิกของเด็กยังไม่โตแฝงอยู่ในตัว แม้อายุอานามจะเลยเลข3ไปเล็กน้อยแล้วก็ตาม ในที่สุด คนโดนขัดใจก็พรูลมหายใจออกมาด้วยความจำนน ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ว่างานของเพื่อนวุ่นวายขนาดไหนเสียหน่อย คนที่นั่งอยู่บนโซฟาฝั่งตรงข้ามเขาในตอนนี้ชื่อมิว เพื่อนร่วมงานที่สนิทกันมาตั้งแต่เข้าทำงานที่ News It แห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน อาจจะแปลกอยู่สักหน่อย เพราะเขากับหมอนี่ทำงานอยู่คนละแผนกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่เพราะเข้ามาร่วมงานในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้พวกเขากลายมาเป็นเพื่อนกันแบบงงๆ แต่ตอนนี้คงต้องบอกว่า เขากับมิวเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานน่าจะถูกกว่า เพราะเขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งคอลัมนิสต์และคอนเทนต์ครีเอเตอร์สายแฟชั่นที่ News It และไปช่วยงานในธุรกิจโมเดลลิ่งของแฟนหนุ่มได้2 ปีแล้ว ถึงอย่างไรความเป็นเพื่อนซี้ของเขากับมิวก็ตัดกันไม่ขาด คงเพราะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตั้งหลายปีละมั้ง เขาถึงได้วนเวียนอยู่ในชีวิตของมันเกือบทุกครั้งที่มีโอกาสอยู่นี่ยังไงล่ะ ก็ได้ แต่ครั้งหน้ามึงห้ามเทกูแล้วนะ กูเหงาอ่ะ พีคบ่นพึมพำ แต่นั่นกลับทำให้มิวคิ้วกระตุก คีย์เวิร์ดแปลกๆบางคำ ชวนให้นักข่าวหนุ่มสมองไวหรี่ตามองเพื่อนสนิทด้วยความสงสัย กล้าที่จะพูดว่าเหงา กูเห็นพี่เชนหนีบมึงไปไหนมาไหนด้วยตลอด ราวกับโลกหยุดหมุน เมื่อจู่ๆชื่อของแฟนหนุ่มรุ่นพี่ก็ถูกโยงให้มาเป็นส่วนหนึ่งในบทสนทนายามบ่าย พีคชะงัก ก่อนหลบสายตาเพื่อนด้วยการเสมองไปนอกหน้าต่าง ความเงียบที่ไม่มีแม้กระทั่งเสียงหัวเราะอย่างคนคลั่งรักแฟนเหมือนเคย ยามถูกเพื่อนแซว ประกอบกับท่าทีของพีคในวันนี้ ชักทำให้มิวยิ่งรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลมากขึ้นทุกที นักข่าวหนุ่มหน้าเจื่อน ก่อนขยับตัวเข้าไปใกล้คนตรงหน้ามากขึ้น พีค หืม มึงทะเลาะกับพี่เชนหรอ เปล่า มิวถอนหายใจเบาๆ เขาเดาไว้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายต้องตอบแบบนั้น แต่ถึงมันจะเป็นเรื่องจริง เขาก็ไม่เห็นความจำเป็นที่พีคจะต้องโกหกหรือปกปิดกันเลยสักนิด เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่สองคนนี้ทะเลาะกันเสียหน่อย แล้วมันยังไง กูไม่เชื่อหรอกว่าระหว่างมึงกับพี่เชนยังราบรื่นดีทุกอย่าง ดูจากที่มึงเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ซึมแบบนี้ ปกติเวลามีปัญหากัน มึงก็ระบายให้กูฟังไม่ใช่หรอ มิวลดความคาดคั้นลงมาเล็กน้อย เมื่อเห็นสีหน้าของเพื่อนสนิท ดวงตากลมหลุบมองแก้วไอซ์คาปูชิโน่ที่เริ่มละลายอย่างครุ่นคิด กูกับพี่เชนก็ไม่ได้ทะเลาะกันจริงๆอย่างที่บอกนั่นแหละ แค่มีเรื่องให้กังวลนิดหน่อย แสดงว่าพี่เชนทำให้มึงคิดมากอยู่ฝ่ายเดียวสินะ พีคกลืนน้ำลายให้กับสิ่งที่คนตรงหน้าคาดเดา บางทีอาจเป็นเพราะตัวเขาเก็บสีหน้าไว้ไม่อยู่ เพราะเขามันเป็นคนประเภทที่มีอะไรก็แสดงออกให้เห็นตรงๆ หรือไม่ พี่เชนก็ดูไม่น่าไว้ใจในสายตาของมิวตั้งแต่แรก จะว่าแบบนั้นก็ได้ พีคตอบตามความจริง เมื่อเห็นสีหน้าเป็นห่วงของคนตรงหน้า ดวงตาอาตี๋ของมิวจ้องมองเขาตาไม่กระพริบ มึง อีกคนพยักหน้ารับหงึกงัก เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้เขา ทั้งไอซ์คาปูชิโน่และอเมริกาโน่ถูกปล่อยทิ้งไว้บนโต๊ะอย่างสมบูรณ์แบบ มึงระบายมาได้เลย กูพร้อมรับฟังทุกเรื่อง พีคสูดลมหายใจ แน่นอนว่าเขาลังเลพอสมควร เพราะเขารู้ดีว่ามิวไม่ค่อยชอบแฟนคนนี้ของเขาสักเท่าไหร่ หมายถึง ถ้าให้เปรียบเทียบกับแฟนเก่าของเขาอะไรแบบนั้นน่ะนะ แต่ทำยังไงได้ ถ้าขืนเขายังเก็บเรื่องนี้ไว้กับตัวเองอีกวัน คงเป็นเขาเองที่คิดมากจนหัวระเบิด กูรู้สึกเหมือนพี่เชนมีคนอื่นว่ะ เฮ้ย มึงแน่ใจเหรอ อีกฝ่ายอุทานเสียงดัง ก่อนรีบตะครุบปากตัวเองเอาไว้ เมื่อรู้ตัวว่าทำให้ลูกค้าในร้านคาเฟ่บางคนเหลือบสายตามามองด้วยความประหลาดใจ ดีไม่ดีอาจมีเพื่อนร่วมงานที่ News It มาสั่งกาแฟและนั่งทานขนมที่นี่ด้วยเหมือนกัน มีหวังมิวคนคูลคงโดนเอาไปเมาว่าทำตัวเปิ่นในที่สาธารณะ ตกเป็นขี้ปากคนอื่นเสียชื่อนักข่าวคนเก่งกันพอดีนะสิ และถึงมิวจะพอรู้นิสัยของแฟนเพื่อนสนิทอยู่บ้าง แต่เมื่อได้ฟังสิ่งที่พีคเล่าอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ เขาก็อดตกใจไม่ได้ ถามว่าแน่ใจขนาดนั้นไหม ก็คงตอบว่าไม่ แต่เซนส์มันบอก กูรู้สึกได้จริงๆ ว่ามันมีอะไรแปลกไปจากเดิม มิวรู้สึกหัวใจวูบโหวง หลังจากได้ฟังสิ่งที่เพื่อนสนิทเล่า เพราะถึงแม้ว่าพี่เชนกับพีคจะเคยมีปากเสียงกันบ้าง แต่สุดท้ายทั้งสองก็กลับมาคืนดีกันจนได้ แน่นอนว่าเขาไม่ขอออกความเห็นในส่วนนี้ เป็นคนก็ดีอยู่แล้วนี่ ใครจะอยากเป็นหมากันล่ะ นี่เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงใช่เล่นเลยนะ มึงแน่ใจใช่ไหม ว่าไม่ได้หึงนายแบบนางแบบในสังกัดของพี่เชนอะบอกตรงๆว่าเขาไม่อยากคิดเข้าข้างพี่เชนสักเท่าไหร่ เขาเพียงแต่อยากมั่นใจจริงๆ ว่าสิ่งที่พีคคิดจะสมเหตุสมผลมากพอ และไม่ได้หึงหวงไปเองอย่างที่ผ่านๆมา เพราะใครๆก็รู้ว่าพี่เชนน่ะ ทั้งแพรวๆแถมยังหยอดเก่งเป็นบ้า ถ้าไม่ติดที่เพื่อนสนิทของเขาหลงคารมกับลูกอ้อนช่างเอาใจเก่งของ CEO หนุ่มแห่ง A-Line Modeling แห่งนี้ อย่าหวังว่าคนอย่างมิวจะสนับสนุนให้รักกันจนถึงทุกวันนี้หรอก ไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะ ถ้ากูเก็บมาคิดทั้งหมดทุกอย่างก็คงคบกันไม่ไหวไหม พีคถอนหายใจ พี่เชนน่ะ มีเสน่ห์กับคนอื่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ตกหลุมรักอีกฝ่ายถึงขนาดนี้ ขณะที่ตัดสินใจทิ้งความสัมพันธ์ร่วม5 ปีกับใครอีกคน ใช่ว่าที่ผ่านมามึงไม่คิดมากนะพีค นึกถึงตอนที่มึงเห็นพี่เชนแซวเด็กๆพวกนั้นสิ ต่อหน้าต่อตามึงเลยนะ พีคเม้มริมฝีปากแน่น แต่พี่เชนก็ทำให้กูเชื่อได้ทุกครั้ง ว่าเขาไม่ได้จริงจังกับใครนอกจากกูนะ นักข่าวหนุ่มพรูลมหายใจออกอย่างอดกลั้น เพื่อนเขาคนนี้นี่ บทจะโง่เพราะความรัก ก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเตือนสติแล้วจริงๆ แล้วทำไมรอบนี้ถึงคิดได้ มึงเริ่มไม่เชื่อใจพี่เชนแล้วสินะ ดวงตากลมจ้องตอบนิ่ง เพราะประโยคที่จี้ใจเขายังถึงที่สุด ทำให้พีคได้แต่นั่งหน้าบื้ออยู่อย่างนั้น ถ้างั้นมึงจะทำยังไงต่อไป เปิดอกคุยให้รู้เรื่องเลยไหม หลังจากปล่อยให้พีคจมจ่อมอยู่กับความคิดของตัวเองอยู่นานหลายนาที มิวก็พูดขึ้นด้วยความไม่สบายใจ เพราะเพื่อนของเขาเป็นคนหนึ่งที่จริงจังกับความรักไม่น้อย และเขารู้ดีว่าในตอนนี้ อีกคนก็เริ่มมองหาความมั่นคง พร้อมจะลงหลักปักฐานกับใครสักคนแล้วด้วย ขืนปล่อยทิ้งไว้ให้ค้างคาคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ พีคสั่นศีรษะให้กับคำถามนั้น ไม่อะ กูรู้นิสัยพี่เชนดี ถ้าไม่มีหลักฐานมัดตัว คงไม่ยอมรับง่ายๆแน่ เพราะเขากับพี่เชนตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกันเมื่อปีก่อน ทำให้เขาเรียนรู้นิสัยใจคอของอีกฝ่ายมากขึ้นเรื่อยๆ และหนึ่งในนั้นคือเรื่องตอดเล็กตอดน้อย ที่ไม่ว่าอย่างไรก็แก้ไม่หายสักทีนี่แหละ มิวขยับตัวไปนั่งข้างๆคนบนโซฟา ก่อนใช้มือลูบไหล่และแขนของพีคอย่างปลอบใจ หลังจากแยกย้ายกับนักข่าวคนเก่งได้ไม่นาน พีคก็ได้ข้อสรุปอะไรบางอย่าง และมันอาจคลายความกังวลของเขาได้เร็วกว่าที่คาดไว้ เปลี่ยนฉาก ชายหนุ่มร่างสูงในชุดเสื้อยืดแขนสั้นและกางเกงสเวตแพนท์หันมองซ้ายขวาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่ารถยนต์บนถนนชะลอตัวและจอดสนิท ก่อนเดินข้ามสี่แยกอันแสนวุ่นวายในยามบ่ายที่อากาศร้อนจัด ดวงตาภายใต้ปีกหมวกแก๊ปสีดำสนิทหยีลงจนแทบกลายเป็นเส้นขีด เพื่อหลบเลี่ยงความเจิดจ้าของดวงอาทิตย์ หลังจากเหยียบฟุตบาทฝั่งตรงข้ามอย่างปลอดภัย เจ้าของผิวสีแทนก็ก้าวฉับๆไปตามเส้นทางที่คุ้นเคย อันที่จริงเขาไม่ได้แวะมาแถวนี้สักพักใหญ่แล้ว อะไรๆก็ดูเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เช่นเดียวกับชีวิตของเขาในช่วงปีสองปีมานี้ ไม่สิ ต้องบอกว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าน่าจะถูกกว่า ทั้งๆที่เขาคาดหวังว่ามันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่านี้ก็เถอะ แดกเหมือนกลัวโดนแย่ง มาร์ชถอดหมวกแก๊ปใบเก่งออกจากศีรษะ พลางจับจองที่นั่งฝั่งตรงข้ามเพื่อนสนิท ที่กำลังก้มหน้าก้มตาโซ้ยข้าวมันไก่ต้มจานใหญ่พิเศษอย่างไม่เกรงอกเกรงใจใครทั้งนั้น ความคึกคักและบรรยากาศภายในตึกแถวเก่าๆที่ตั้งของร้านข้าวมันไก่ต้นตำรับเริ่มซาลง เพราะตอนนี้เลยเวลาที่คนทำงานส่วนใหญ่พักกลางวันกันแล้ว คู่สนทนาเงยหน้าขึ้นมาถลึงตาใส่ผู้มาใหม่เล็กน้อย ก่อนจะตัดสินใจกลืนข้าวในปากลงคอ อย่าแม้แต่จะคิด กูหิวมาก ตั้งแต่เช้ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเนี่ย คอปเตอร์ใช้สองแขนป้องกันจานอาหารตรงหน้าจากเพื่อนสนิทเอาไว้อย่างเต็มความสามารถ ราวกับกลัวว่าอีกคนจะคว้าช้อนส้อมและแย่งอาหารของตัวเองอย่างไรอย่างนั้น ท่าทีไร้สาระที่ชายหนุ่มตัวสูงไม่ต่างจากเขาแสดงออกมานั้น ชวนให้มาร์ชหัวเราะหึด้วยความขบขันระคนละเหี่ยใจ อยากจะบ้าตายจริงๆ ไม่เข้าใจเลยว่าหลงคบกับมันมาตั้งหลายปีได้ยังไง ไม่เจอกันไม่เท่าไหร่ ลืมแล้วหรือไงว่ากูไม่จำเป็นต้องแดกของพวกนี้ มาร์ชตอบกลับ ก่อนจะยกมือเท้าคางไว้กับโต๊ะสีน้ำเงินอันเป็นเอกลักษณ์ พลางส่งยิ้มให้อาแปะเจ้าของร้านที่เดินเอาน้ำชามาเสิร์ฟให้เขา พร้อมทั้งรอรับรายการอาหาร ชายหนุ่มวัย 31 ปี จึงส่ายหน้าปฏิเสธเล็กน้อย ว่าเขาไม่ต้องการรับข้าวมันไก่อีกจานสำหรับตัวเอง หลังจากอาแปะเดินไป คอปเตอร์ก็คลี่ยิ้มกว้าง เพราะเพิ่งตระหนักได้ในสิ่งที่มาร์ชพูดเมื่อครู่ หนุ่มหน้าหล่อถึงได้เริ่มคลายอ้อมแขนทั้งสองข้างออกจากจานอาหารของตัวเอง เพราะข้าวมันไก่เนื้อแน่นตรงหน้า น่าจะปลอดภัยหายห่วง และคงไม่ถูกผู้มาใหม่อย่างมาร์ชแย่งไปกินเป็นที่แน่นอนแล้ว จริงสินะ พวกฟอกนี่น่าอิจฉาเป็นบ้า มาร์ชกรอกตามองบนด้วยความอ่อนใจ ฟอกเนี่ยนะน่าอิจฉา เขาขอค้านหัวชนฝาเลยล่ะ นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิท เขาจะขอกระทืบสักทีสองทีให้หายปากมาก มึงลองมาทนหิวแบบกูสิ ในวันที่ไม่มีเค้กตกถึงท้องหลายๆวัน สมองก็เบลอเพราะขาดน้ำตาล แถมคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เอาไหม มาลองไหมล่ะ คอปเตอร์ส่ายหัวดิกอย่างนึกขยาด เขาเพียงอยากกวนประสาทอีกคนก็เท่านั้นเองแหละ ใครๆก็รู้ว่าการเป็นฟอกในโลกใบนี้มันทรมานแค่ไหน กลุ่มคนส่วนน้อยเพียงแค่หยิบมือที่ต้องเผชิญกับสภาวะการไม่รับรู้รสชาติ รวมถึงไร้ความรู้สึกอิ่มเวลาทานอาหารปกติอย่างคนทั่วไป ความผิดปกติที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม และเริ่มปรากฏอาการให้เห็นหลังจากอายุครบ 18 ปี แค่นึกว่าคนที่เคยทานส้มตำปูปลาร้าได้อย่างเพลิดเพลิน วันหนึ่งจะไม่มีทั้งความรู้สึกอิ่มและอร่อยอีกเลยตลอดชีวิตจะเป็นอย่างไร ให้ตายคนอย่างคอปเตอร์ก็ไม่เอาเด็ดขาด อย่าเพิ่งโมโหสิครับเพื่อน นี่ไง มึงก็หาเค้กเป็นของตัวเองสักทีสิ หิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น มันจะไปยากอะไร มาร์ชอยากตอบกลับไปจริงๆ ว่าความยากมันเริ่มต้นตั้งแต่การที่อีกคนบอกให้เขาหาเค้กเป็นของตัวเองแล้วล่ะ เพราะเค้กที่ว่ามันไม่ใช่เค้กจริงๆที่ทำจากแป้ง ไข่และน้ำตาลสักหน่อย แต่มันหมายถึงคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีกลิ่นและรสชาติเหมือนกับเค้กต่างหาก คนที่ทำให้ฟอกอย่างเขารับรู้รสชาติและอิ่มท้องได้จากการสัมผัสนั่นน่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ออกไปเดินตะโกนที่หน้าปากซอย แล้วจะได้เจอเค้กเสียเมื่อไหร่ มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะโว้ย คิดว่ากูไม่อยากหาหรือไง ใครๆก็อยากมีเค้กเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ ใครจะอยากไส้แห้งแบบนี้ล่ะ มาร์ชบ่นพึมพำ พลางจ้องมองคอปเตอร์ ตักน้ำจิ้มราดบนข้าวมันหอมๆจนชุ่มตาละห้อย เขาคิดถึงรสชาติข้าวมันไก่จัง หลังจากนั่งปลงกับโชคชะตา และรอคอปเตอร์กินข้าวจนเสร็จ คู่สนทนาก็เริ่มต้นพูดกับเขาอย่างเป็นจริงเป็นจัง เพราะอีกคนมัวแต่ยัดอาหารใส่ปาก ไม่พูดไม่จาตั้งหลายนาทีนะสิ นึกว่ามึงจะไม่ออกมาเจอกูแล้ว เห็นเก็บตัวอยู่แต่ในสำนักงาน คอปเตอร์หมายถึงห้องเช่าในอาคารพาณิชย์สูง3ชั้น ที่เขาเช่าแบบราคาประหยัดไว้สำหรับทำสำนักงานนักสืบ รวมถึงเป็นที่ซุกหัวนอนของตัวเองมาได้เกือบ2ปีแล้ว มันไม่ได้ใหม่และดูหรูหราอะไร เพียงแค่ถูกตกแต่งให้ดูเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเขาไม่ได้มีเงินถุงเงินถังที่จะเอามาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ขนาดนั้น บวกกับเขารู้สึกว่าความเป็นมินิมอลใช้ได้ดีเสมอ แถมยังดูมีสไตล์ด้วยงบประหยัด ทุกอย่างเลยออกมาเป็นแบบนี้ เฮ้อ เขานี่มันห่วยแตกเรื่อง taste เป็นบ้า ไม่เก่งเหมือนใครบางคนที่เขาเคยรู้จักเลยสักนิด อ้าว ก็กูไม่ได้เป็นตำรวจได้เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนแบบมึงนี่ กูต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองไหม ค่าน้ำค่าไฟ มึงจะช่วยกูจ่ายเหรอ ขอบใจนะเตอร์ ไอสัตว์ ไม่ใช่ละ กูถามด้วยความเป็นห่วงเฉยๆจ้า คอปเตอร์เอนตัวออกห่างจากเพื่อนสนิท เมื่ออีกคนพยายามยื่นมือมาตบบ่าเขาแทนคำขอบคุณ ก่อนจะตัดสินใจถามอะไรบางอย่างที่อยู่ในหัวของเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วในช่วงนี้ มาร์ช หืม คอปเตอร์กระแอมเบาๆ แวบหนึ่งที่เขาลังเล แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจ มึงไม่คิดจะกลับมาเป็นตำรวจอีกแล้วเหรอวะ คำถามของคอปเตอร์ทำให้มาร์ชนิ่งไปชั่วครู่ ชายหนุ่มก้มลงจิบน้ำชาในแก้วสแตนเลสเย็นเฉียบ ไม่รับรู้รสชาติขมปล้าติดปลายลิ้นอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาจีนแต่อย่างใด ทว่ามาร์ชก็ยังเลือกที่จะดื่มมันเพื่อซื้อเวลาในการตอบคำถามนั้น ดวงตาสองคู่สบประสานกัน ก่อนที่คนถูกถามจะเป็นฝ่ายตอบกลับไปอย่างหนักแน่น มึงเลิกถามแบบนี้สักทีเถอะ ทันทีที่มาร์ชส่ายหน้าปฏิเสธ คอปเตอร์ก็พรูลมหายใจออกมาด้วยความอดกลั้น เพื่อนเขานี่หัวแข็งเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่มึงจะได้ไม่ต้องดิ้นรนรับงานเองแบบนี้ไง อย่างน้อยก็มีรายได้ประจำ อดีตตำรวจสายสืบเก่งๆอย่างมึง แค่เอ่ยปากว่าอยากกลับมา ก็มีทางให้กลับได้อยู่แล้ว มาร์ชขมวดคิ้วมุ่น ขณะฟังเพื่อนสนิท ตั้งแต่สมัยเรียนโรงเรียนนายร้อยด้วยกัน โน้มน้าวให้ตนเองกลับมารับราชการตำรวจอีกครั้ง หลังจากตัดสินใจลาออกไปเมื่อ2 ปีก่อน ไม่ใช่ว่ากูไม่มีงานนะ มีคนมาจ้างกูเรื่อยๆ มึงก็เห็น มาร์ชเถียง ส่วนคอปเตอร์ทำหน้าทะมึงทึง นักสืบเอกชนส่วนใหญ่ มีแต่งานผัวผัวเมียเมีย สืบเรื่องมือที่สาม มึงชอบจริงๆหรอ คราวนี้กลับกลายเป็นมาร์ชที่ตวัดสายตามอง ไอ้บ้านี่ ดูถูกงานของเขามากเกินไปแล้วนะ สารวัตรอย่างมึงก็ทำงานตามสืบเหมือนกันนั่นแหละ แถมมีคนนั้นคนนี้คอยวุ่นวาย คอยบงการชีวิตมึง กูทำงานคนเดียวไม่ต้องแคร์ใครทั้งนั้น สบายกว่าตั้งเยอะ คอปเตอร์ขบเคี้ยวเขียวฟัน เพราะไม่รู้จะเถียงกลับอีกคนอย่างไร ในเมื่อทุกอย่างที่มาร์ชพูดมาถูกต้องทั้งหมด ถึงเขาและมาร์ชจะเคยทำงานอยู่ทีมเดียวกันเมื่อหลายปี แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เรื่องราวเบื้องลึกภายในองค์กรที่ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบสวยหรูมันไม่มีอยู่จริง และคนที่รู้ดีที่สุดคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอดีตตำรวจสืบสวนมือดีอย่างมาร์ช แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ คนเราน่ะ เปลี่ยนไปทุกวันนั่นแหละ เออ งั้นก็เรื่องของมึง จะมีแดกหรือไม่มีแดกก็เรื่องของมึงเลย เอาเลย มาร์ชกระตุกยิ้มด้วยความพึงพอใจ เพราะในที่สุด คอปเตอร์ก็ปล่อยให้เขาไปตามทางของตัวเองสักที ซึ่งเขาก็ได้แต่ภาวนาว่า วันหนึ่งมันจะไม่วกกลับมาพูดถึงประเด็นนี้ใหม่อีกครั้ง ชายหนุ่มในชุดลำลองออลแบล็กลุกขึ้นยืนหลังจากที่คอปเตอร์เรียกอาแปะมาคิดค่าเสียหายสำหรับข้าวมันไก่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย แล้วมึงจะไปไหนต่อ คอปเตอร์ทักเพื่อนสนิทที่เตรียมตัวเดินออกจากร้าน พลางบิดขี้เกียจ เพราะอีกไม่นานเขาจะต้องกลับไปทำงานของตัวเองต่อ มาร์ชยักไหล่ด้วยสีหน้ากวนๆ ไปไหนก็ได้ กูไม่มีเวลาเข้างาน โถ่ไอ้เหี้ย จะไปไหนก็ไปเลยไป เสียงตะโกนไล่หลังของคอปเตอร์ เรียกรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าหล่อเหลาได้ไม่ยาก ลักยิ้มข้างมุมปากปรากฏให้เห็นเด่นชัด ก่อนที่เจ้าของร่างสูงใหญ่จะก้าวออกจากร้าน และหายลับตาไปในตรอกซอกซอย พร้อมกับหมวกแก๊ปสีดำใบเก่ง นักสืบเอกชนน่ะ ไม่จำเป็นต้องรายงานความเคลื่อนไหวให้ใครต่อใครรับรู้สักหน่อย พวกคุณว่าไหม จบตอนที่1 ติดตามนิยายเสียงเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ